ปลุกตำนานผีกะแห่งเมืองเหนือ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับตำนานผีกะแห่งเมืองเหนือ สืบเนื่องจากละครสาปดอกสร้อย ซึ่งเป็นละครลี้ลับเขย่าขวัญ หลอนทุกโสตประสาทที่พร้อมลงจอให้ชมกันในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งขณะนี้กำลังถ่ายทำอยู่ โดยออกอากาศทางช่อง7สีของค่ายพอดีคำ โดยเป็นเรื่องราวของนางรำที่ยอมให้ผีกะสิงร่าง แลกกับชีวิตของผู้เป็นพ่อ ผีกะใช้ร่างของเธอคอยหาเหยื่อ เธอต้องทนทุกข์กับมือที่เปื้อนเลือด ยิ่งได้พบรักกับนายตำรวจหนุ่มยอดฝีมือ เขาและเธอก็ยิ่งทรมาน เมื่อต่างเข้าใจผิดคิดว่าฆาตกรที่ฆ่าพ่อของเขาคือผีกะในร่างเธอ สอดแทรกแง่คิดที่ว่ารักแท้คือการเสียสละ ผีกะเป็นผีพื้นบ้านทางภาคเหนือ ผีพวกนี้จะมีลักษณะคล้ายผีปอบ คือเข้าสิงในคน และชอบกินของสดของคาว คนที่เลี้ยงผีกะเป็นคนที่มีวิชาอาคม เล่นคุณเล่นของ ผีจะถูกเลี้ยงไว้ในหม้อดิน โดยมีผ้ายันสีขาวปิดปากหม้อไว้ โดยจะวางไว้บนเพดานบ้าน เจ้าของจะเซ่นผีกะด้วยไข่ดิบวันละฟอง ผีกะแต่เดิมคนที่เริ่มนำมาเผยแพร่คือพวกลิเก หรือพวกนักดนตรีที่แสดงละครเล่น เรียกว่าผีกะพระนาง ผีกะชนิดนี้มีลักษณะคล้ายวอกหรือค่าง มักจะนั่งบนบ่าคนเลี้ยง ผีกะชนิดนี้มีคุณประโยชน์ตรงที่ หากใครเลี้ยงไว้ไม่ว่าจะนักแสดงจะขี้เหร่แค่ไหน พอตกกลางคืน มันจะเลียหน้า ทำให้ยิ่งดึกยิ่งงดงาม การเลี้ยงผีกะจึงเป็นแฟชั่นของนักแสดงทางภาคเหนือในช่วงหนึ่ง และเริ่มแพร่หลายสู่ภาคเหนือในจังหวัดต่างๆ จนกระทั่งแยกเป็นหลายชนิด ผีกะมีคุณอนันต์แต่ก็มีโทษมหันต์ หากใครเลี้ยงไม่ดี ปล่อยให้ผีกะอดๆอยากๆ มันก็จะทำให้เจ้าของกลายสภาพเป็นกึ่งคนกึ่งภูต ชอบสิงสู่ชาวบ้าน กินตับไตไส้พุง ต้องหาหมอผีมาไล่ออกเป็นประจำ ชนิดของผีกะ ผีกะได้แตกสาขาออกเป็นหลายชนิดดังต่อไปนี้ ผีกะพระนาง ผีกะต้นฉบับดั้งเดิม ไม่มีใครรู้ว่ามาจากที่ไหน แต่เป็นที่นิยมเลี้ยงกัน เพื่อให้มันเรียกคนดูมาชม ว่ากันว่าไม่ว่านักแสดงจะหน้าตาขี้เหร่ขนาดไหนในตอนกลางวัน แต่ตกกลางคืน ผีกะชนิดนี้ สามารถทำให้นักแสดงดูสวยหล่อราวกับเทพธิดาหรือเทพบุตรก็ไม่ปาน ชนิดที่2 ผีกระด้ง จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ บอกว่าผีกระด้งนี้มีอยู่จริงในนิทานพื้นบ้าน ในอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ผีกะชนิดนี้มีความดุร้าย วิ่งไวดุจลมพัด มักออกหากินเป็นฝูงในยามพลบค่ำ แต่น้ำลายของผีกะชนิดนี้วิเศษมาก สามารถรักษาอาการบาดเจ็บได้ทุกชนิด ทำให้ร่างกายมีความคงกระพันชาตรี ดังมีเรื่องเล่าว่า มีชายหนุ่มผู้หนึ่ง หลงรักลูกสาวของคหบดีในตัวเมือง แต่พ่อตาไม่ชอบ เพราะว่าชายหนุ่มจน และจัดการให้ลูกสาวของตนแต่งงานกับชายหนุ่มที่มั่งคั่ง ฝ่ายเจ้าบ่าวเองก็ทราบเรื่องของเจ้าสาวดี จึงส่งคนมาทำร้ายคนรักของเจ้าสาว และหิ้วไปทิ้งในป่า ชายหนุ่มสะบักสะบอม เจ็บทั้งกายและใจ แต่ไม่อาจเคลื่อนไหวได้ ได้แต่ปลงต่อความตาย รอให้สัตว์ร้ายในป่ามากิน ประจวบกันกับเวลานั้น มีฝูงผีกระด้งกำลังออกหากิน ลูกฝูงผีกะจับขาชายหนุ่มเพื่อลากไปเป็นอาหาร ชายหนุ่มนิ่งเงียบ ปลงต่อชีวิต หัวหน้าผีกะแปลกใจมาก จึงห้ามลูกฝูงและสอบถามเรื่องราว ชายหนุ่มเล่าเรื่องให้ฟังทั้งหมด หัวหน้าผีกะเห็นใจ จึงบอกว่าหากชายหนุ่มยอมนับถือพวกตนเป็นผีประจำตระกูล จะช่วยให้ชายหนุ่มได้สมหวัง ชายหนุ่มตอบตกลง ผีกะจึงพากันรุมเลียตัวของชายหนุ่ม ด้วยอานุภาพน้ำลาย บาดแผลจากการถูกทำร้ายหายสนิท ฝูงผีกะพาชายหนุ่มนั่งบนบ่า บุกบ้านแต่งงาน ลูกน้องของเจ้าบ่าวรุมทุบรุมฟาดชายหนุ่ม แต่ก็ไม่อาจทำร้ายชายหนุ่มได้แม้แต่ปลายขน เพราะฝูงผีกะกำบังตาไว้ และถีบลูกน้องจนกระเด็นตกเรือนกันหมด พวกผีกะพาเจ้าบ่าวและเจ้าสาวออกมาโดยสะดวก หัวหน้าผีกะให้ทองคำและสมบัติที่พวกตนเฝ้ารักษาไว้ ชายหนุ่มปฏิบัติตามคำสัญญาและนับถือผีกะเป็นผีประจำตระกูลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา 3. ผีกะอาคม การเรียนวิชาอาคมในสมัยโบราณ ครูจะหวงวิชามาก ดังนั้นก่อนการเรียนจะต้องมีการขึ้นครูก่อนเสมอ เพื่อให้อาคมนั้นสามารถรักษาผู้เรียนได้ มีคนบางคนที่เรียนอาคมโดยไม่ได้ขึ้นครูก่อน จึงได้โดนคำสาปที่ครูสาปแช่งไว้ ทำให้กลายเป็นผีกะ ผีกะชนิดนี้จะสิงสู่ในตัวผู้เรียนโดยไม่รู้ตัว แต่ยามค่ำคืนมันจะออกไปหาอาหาร โดยแปลงตัวให้เหมือนหน้าร่างกายที่มันสิงอยู่ 4. ผีกะตระกูล ผีกะอีกสายหนึ่งที่มีคุณอนันต์เช่นกัน ผีกะชนิดนี้เป็นที่นิยมเลี้ยงแพร่หลายของชาวภาคเหนือ วิธีสังเกตว่าบ้านไหนเลี้ยงผีกะ ให้ดูนาของบ้านนั้นๆ ไม่ว่านานั้นจะอยู่ที่ดอนหรือที่รุ่ม ไม่ว่าจะแล้งหรือจะฝนขาด นาของบ้านที่เลี้ยงผีกะจะอุดมสมบูรณ์เสมอ ไม่มีแมลงมากวน ไม่มีโรคระบาด ผีกะชนิดนี้เลี้ยงดีมีคุณมาก ถ้าเลี้ยงไม่ดีผีจะออกหากินสิงสู่ชาวบ้าน เมื่อโดนหมอผีไล่ มันก็จะประจานผู้เลี้ยง ทำให้อับอายขายขี้หน้าชาวบ้าน 5. ผีกะตายโหง คนบางคนเมื่อตายโหง จิตใจยังพะวักพะวนอยู่กับโลก จึงสิงสู่ในที่ที่ตนตาย แต่เพราะความยึดถือในกายว่าตนยังไม่ตาย เมื่อไม่ได้กินอะไรนานๆเข้า มันก็หิวกระหาย จึงสิงสู่คนผู้มีจิตใจอ่อนแอ ทำให้กลายเป็นผีกะโดยไม่รู้ตัว ผีกะชนิดนี้มีอยู่จริงๆ จากเรื่องเล่าของแม่อุ้ยท่านหนึ่ง ว่ามีคนผู้หนึ่งชื่อหนานเจด ทำนาที่ริมเขตเมืองเก่าแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย ทางอำเภอเชียงของ โดยไม่รู้ว่าที่ตรงนั้นเคยมีคนถูกควายขวิดตาย วิญญาณของคนผู้นั้นจึงสิงสู่หนานเจด พอค่ำลงที่ใกล้ๆหนานเจดนั้นมีชาวบ้านคนหนึ่งทำนาอยู่ หนานเจดเดินเข้ามาหาชาวบ้านคนนั้น ชาวบ้านถามว่ามีอะไร หนานเจดไม่ตอบ แต่ดวงตาค่อยๆแดงก่ำและมีเขี้ยวงอกออกมา กระโจนเข้าหาชาวบ้านผู้นั้น ชาวบ้านคนนั้นวิ่งหนีลงจากกระท่อมนาอย่างขวัญกระเจิง มาหาพ่อของย่าที่กำลังนอนอยู่ บอกให้ช่วยไล่ผีไปที พ่อของย่าจึงถือไม้ไผ่และสายสิญจน์เดินไปดู แต่หนานเจดกลับไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป ยังคงนอนหลับอยู่ที่ห้าง ผีกะชนิดนี้จึงอาศัยร่างต้นเหมือนปรสิตวิญญาณ จะพาร่างกายออกมาหากินในยามเจ้าของหลับ 6. นกเค้าผีกะ ผีกะชนิดนี้เป็นทูตนกเค้าแมว สังเกตได้ง่ายว่าหากจะมีผีกะมาเยือนหมู่บ้านไหน กลางคืนคืนนั้นจะมีนกเค้าแมวมาร้อง ทั้งๆที่ไม่ใช่ฤดูกาลนกควรร้อง ฤดูหนาวนั่นเอง รุ่งเช้าคนที่เข้ามาหมู่บ้านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผีกะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวตำนานของผีกะนะคะ ตำนานผีของภาคเหนือ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากวิกิพีเดียค่ะ ขอขอบคุณที่รับฟังนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปด้วยนะคะอ๋อและอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ